ตูบิยัน SUKER มาแล้ว SUKER SUKER หมุน สวัสดีครับแล้วก็มาเจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะมาลองหน้าเป้าตัวตึงอีกหนึ่งตัวเลยนะครับตัวนี้ก็ได้ซื้อมายืนคู่กับเคสโปเลยนะเป็นตัวนี้เลยครับ SUKER ก็สำหรับ SUKER ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่าพลังคล้ายๆกับเคสโปนะครับตัวนี้ก็มีฝีเท้าที่ดีการยิงที่ดีก็แน่นอนครับการตั้งรับก็แย่นิดหน่อยนะฮะแต่สภาพร่างกายดีนะสำหรับ SUKER ค่าพลังเส้นโค้งเนี่ยถือว่าให้มาดีเลยนะครับปั่นโค้งๆเนี่ยสวยงามเลยนะครับ ราคาเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ การ์ด ICON นะครับ โอเคไปเราก็ไปลองดูกันนะครับ เปิดมาก็เจอกับอาร์เซนอลเลยนะครับ ถ้วยก็สูสีกันนิดหน่อย ผมก็ใช้แผนเดิมนะครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นาโร่มีเคสโปกับ SUKER ยืนหน้าเป้านะครับก็สองตัวนี้ก็เป็นตัวตึงประจำทีมเลยนะครับเจอกับ สี่ สอง สาม โฮดิ้งมีวินิอีซักแล้วก็คีเอซ่านะครับ
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
อ้าว ซูเคอร์ เปิดครับ เคสโปให้เปอร์ตี เปอร์ตี ดึง เปอร์ตีเอา ไงดีวะเนี่ย
Whichever team wins more of those battles will win the game.
เปอร์ตี เปียโร โยก เปอร์ตี ไหลมาแล้วที่ซีดาน ซีดานดึงครับซีดาน ไหลกลับมาที่โอ้โหติดวินิ ชาวี เปอร์ตีเปียโร ไหลมาแล้วโอ้โหไม่ถึง SUKER นะครับส่งบอลแย่มากเลยนะครับทีมนี้ไม่ไหวเลย เคซ่างัดมาแล้วอีซากโอ้โห เจออีซากเม็ดแดงโขกกันแล้วนะครับ เจอส่วนที่เดียวนี่เป็นประตูเลยนะครับ อือหือ
Well, as the replay shows.
ริโต้คูดุส กิลิต กิลิต เอาไงกิลิตเลี้ยงเข้าไปแล้วกิลิตปั่นโอ้โหดึงชาไมเคิลไม่ทันนะครับ เจอกิลิตเลี้ยงเข้าไปปั่นนะครับ สายก้อยหรือสายโป้งเนี่ย
Well, as you can see, this is absolutely brilliant.
เรียบร้อย เลยกิลิต
He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal.
ไม่ได้ไม่ได้ SUKER ไหลมาที่เคสโปโอ้โหโดนแย่งมาครับเดซยี่ โอเคเปโลได้บอลมาครับซีดาน ไหลมาที่เคสโป เคสโปดึง ไหลยาวมาแล้วที่ SUKER SUKER ดึง SUKER ซัดไปแล้วโอ้โหลูกเลียดครับ SUKER เล่นเท้าซ้ายนะครับ เป็นตัวที่เตะดีนะฮะลูกเลียด
Well, as you can see, he's a great talent.
ยิงเท้า ข้างที่ถนัด
What a run, what a goal, and what a player he is.
ก็จะดีหน่อยนะครับ โอ้โหสวยงามลูกเลียด
This game, you can't help But notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
พี่เจิด พี่เจิด คูเซ่
Whichever team wins more of those battles will win the game.
ฟิปปอง ฟิปปองดึงไหลมาแล้วที่ใครวะเนี่ย เอาพี่เจิดพี่เจิดดึงพี่เจิดเอาไงเนี่ย พี่เจิดเลี้ยงเข้าไปแล้ว
Well, he's certainly
ชาไมเคิลโอ้โห
there it is! And
ดึงชาไมเคิลมาไวไปหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าไวไปหรือว่าช้าไปนะ ฮะ
Well, as you can see, this is absolutely brilliant.
พี่เจิดนี่ก็ พิ้วเหลือเกินนะ
He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal.
เลี้ยงไป เลี้ยงมาโอ้โหเจอซัดไปแล้วครับ
Brilliant from him.
อ่าชาวี ชาวี ดึง ฟิมปอง
Jeremy Frimpong.
ฟิมปองแล้วฟิมปองดึง ไหลมาที่
And on to Xavi.
ชาวี ชาวีดึง
Moving the ball really well here.
ไหลมาแล้วที่เคส โปเคสโปโยกครับ
Well, pass after pass. And a chance to level it.
ป้านไปแล้วโอ้โห
And they've done it to
โอ้โห เข้าไปแล้วฮะเป็นประตูเลยนะฮะ ยิงเท้าข้างที่ถนัดด้วยนะฮะ
exhilarating.
สวยงามเลยครับเคสโป
Well, you have to admire this bit of play.
โยกหลอกแล้ววิ่ง ม้วนเข้าไปใหม่นะครับ
Just look how he runs with the ball. He always looked in control, didn't he?
ปั่นเข้าไปฮะ ชิลูเซฟ
That's a brilliant goal.
ไม่ทันนะครับ เปโล ไหลไปแล้วที่เคสโป
Hernan Crespo.
SUKER SUKER หลุดครับ
Sugar.
SUKER โยก SUKER โอ้โหกำลังจะชูดเลย
Nicely timed tackle.
อ้าวเปโล ชาวีดึง ปั่นไปโอ้โห
And a goal it is!
สวยงามครับชาวี
For the opener today.
มันไปอัตโนมัติเลยนะครับดึงโยกแล้วก็ปั่นเลยนะฮะ
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
เนี่ยโอ้โหจังหวะ นี้
He holds off the defender brilliantly and keeps his composure.
สวยงามครับ
That's a great goal.
เริ่มเล่นเข้ามือแล้วครับชาวี
Mount.
เตเวสตอก ไหลกลับไปที่โมลีนา
Nahuel Molina.
โซล่า ติดเอตูบิยันนะครับ
Patient enough build-up. Can they carve out a chance?
เอตูบิยัน
They don't have the ball anymore.
เปโล ไหลที่เคสโป คืนกลับมาที่เอตูบิยัน
Estupiñán.
SUKER มาแล้ว SUKER SUKER หมุน SUKER ปั่นไปแล้วโอ้โห
Still a chance.
ยิงข้างไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ น่าจะยิงเท้าซ้ายนะครับ
Xavi.
อ้าวชาวีโยก ชาวีไหลมาที่เคสโปเคสโปโยกเคสโปโอ้โห
Simply an opportunity wasted.
เต็มเต็มโลเปสเลยนะครับ
Easy for the keeper. Corner kick awarded.
ซัดเต็มข้อเข้าเต็ม ตัวฮะ
See if this will help them add to their lead.
ชาวีงัดมาแล้วที่มัลดินี่มัลดินี่โขกเข้าเต็มตัวอีกแล้วนะฮะ
Over the touchline for a throw-in.
ฟิมปอง ทุ่มมาให้ชาวี
Now with Xavi.
โอ้โหไหลก็ไปติดเมาส์อีก
Superb defensive judgment to end the attack.
เอาแล้วเตเวสโอเคเดซยี่แย่งบอลได้เอาชาวี
Zinedine Zidane.
ซีดานเคสโปโยก หลอกเคสโปม้วนชูดโอ้โห
Ideal for the goalkeeper, for any keeper.
ยิง ไกลไปยิงเบาด้วยนะครับโลเปสเซฟไปได้นะ อ้าวฟีปองแย่งบอลมาได้ครับ
Now with Xavi.
ส่งบอลมา แรงเกินนะครับ
No danger now.
รับไม่ทันนะฮะ
And they're making a change.
ฟิมปอง ซีดาน
Zinedine Zidane.
ให้ชาวี่ชาวี่ดึงโอ้โห ติด
It did look on for them, but not to be. And into the last twenty minutes.
อ่าเต เวส มาดินี่เอาไม่อยู่นะครับ โอ้โหใครวะน่ะดึงอย่างเร็ว เลย
He's certainly not alone.
เปอร์ตีโอเค แย่งบอลมาได้ครับ สวยงาม
Zinedine Zidane. SUKER.
SUKER ให้โมนี่
Kolo Muani.
โมนี่โอ้โห ดึงบอลไม่ทันนะครับล้มไป ก่อน
They have to show a commitment to attack, Arsenal, in these trying circumstances.
โซล่าโอ้โหโซล่าแน่นจริงว่ะ เมาส์ไหลมาแล้ว
Ceballos. And a goal kick is the outcome.
รอดไปนะครับไหลมาแรงไปหน่อยนะฮะ
And a double substitution it's going to be.
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะตอนนี้ มาดินี่
Paolo Maldini.
เปอร์ตี ไหลไปแล้วที่ซีดาน
Zidane on the ball.
SUKER
Now with SUKER.
ดึง วนเข้าไปครับเปอร์ตี โอ้โหติด
Emmanuel Petit.
ยังได้อยู่ชาบี SUKER ไหลมาที่ซีดาน
Xavi. SUKER.
ซีดานโยกซีดานโอ้โหโยกเยอะไป
Advantage, Arsenal.
หน่อย
Finally, the whistle had to be sounded,
เดี๋ยว โกโจต้า
and he does produce the yellow card.
โดนแล้วนะครับ
Yeah, and it certainly deserved a yellow. It's a poor challenge, you have to say.
โอเค ครับถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อ
And so the final whistle here. The visitors come out on top, Stuart.
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
Yes.